ขอเสียงหนุ่มสาวชาวอยุธยาหน่อยเลย ข้างบนใช่เหรอฮะ
ข้างบนด้วย
เออได้ข่าวว่าหน้าตาบ้านนอกบ้านนอกเหมือนกัน หน้าตาเหมือนกันเลยนะบ้านนอกเหมือนกัน มาจากบ้านเดียวกันใช่ไหมฮะเอาบ้านเดียวกันนะฮะแม่ผมเองนะครับ
อ้าว
คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณแม่ผมนะ เอาละนะฮะ
เดี๋ยวพี่พี่รุ้นะคุณแม่พี่มีแฟนหรือยังไง
ไม่มีแฟนจะมีได้ยัง นะใช่ไหม
เออ
ตั้งสิ
เซ็นเซอร์เสียงให้ตัวเองด้วย
ใช่
นิดนึง
โอเคแคนบิ้วหน่อยดีกว่า
ครับผม บทเพลงเพลงนี้ครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับโอ้โห บทเพลงนี้ได้ทำสถิติให้กับประเทศไทยไว้อย่างสวยงามมาก
สถิติอะไรวะ
ฮะ
สถิติ
ด้วยยอดวิวใน YouTube
YouTube
ขอบคุณมากครับผมด้วยยอดวิวใน YouTube สูงนะฮะถึงหนึ่งร้อยล้านวิว
โอ้โห
เออ
เพลงนี้เพลงนี้
เกินไปแล้ว
เพลงอะไรครับ
ผมรู้เพลงนี้พี่
เพลงอะไรครับ
หมดเวลาแก้ตัว
ว้าว
ไม่มีวันที่จะรับ ไม่ใช่โว้ยไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ล้านวิวให้มันถึงกับเพลงเนี้ย
เพลงอะไรครับ
เพลงนี้ครับเป็นเพลงของลูกทุ่งหน้าใหม่ที่ตอนนี้กระแสแรงมากๆเพลง
ผมรู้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 
ใครใครใคร
ผมรู้
อะไร
ทหารอากาศขาดรักครับ
ยังไงนะ
ไกลสุดสายตาขอบฟ้าสีคราม
เออเดี๋ยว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 
เอาเข้าเข้าไหมเข้าไหม
เข้าอ่ะเข้าเลยดีกว่า
โอเคนี่ไม่ใช่เดอะสตาร์คาเฟ่ เพราะฉะนั้น
ได้ฮะได้เลยครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปแป๊บนึง
โอเคโอเค
รอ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 
ถ่ายรูปหน่อยซิอะไรเออเฮ้ย ก้นไม่ต้องแอนมากครับเดี๋ยวฮะเดี๋ยวแคนจะไปจับนะอ่ะเพลงนี้ครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับพวกเรานะฮะแล้วก็เราก็จะมอบความสุขให้ทุกคนนะครับ
มาเลยดีกว่า
สุดยอดครับพี่หนุ่มเลย ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
หัวใจล่ะ
อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน สนิทมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม
เลยเชื่อก่อนทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยแต่เธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ยอยากบอกจุงเบยที่บ้านให้รีบโทรหา
อ่ะนั่งไป
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจ บอกว่า
ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ ใจคงขาดวิว หากเธอโดนฟิวคงมีมือดีฉันไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังมีไว้ก่อน สุดยอดเลย
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ
พี่ดูเต้นหน่อยพี่
แต่เบอร์จะได้ยินเสียงใจบอกว่า บอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
โอ้ ใครทำไม่ได้ หลังไม่ดี ไปปุ๊บลุกไม่ขึ้น ไปเลยอย่างแรกนี้เลย ทุกคนดูเหนื่อยไปแล้ว
ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเต้นท่าได้ แต่ท่อนสุดท้ายต้องเต้นด้วยกัน
เต้นพร้อมกัน
เดี๋ยว
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ
เอาว่าไง
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้เฮ้ช่วยกันฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉั
นะหัวใจของเธอและเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้